ครับ มาถึง
มาอาจารย์
การล้างลูกต่อนะครับ แต่เฮา
กุดบิดวะเกือบพอกันเนี่ยนะอาจารย์
แกะออกจากห้างแล้วเฮาก็ซาว
ไปหามึงบ่อยู่
ล้าง พวกกิน พวกเศษห้าง
กินอาหารสูง
เอานี่ใส่
อาหารสูงแร่ธาตุดีเลย
ปลาโลเรามาเบิ่งมื้อนี้
หั่งแต่ว่าอัน
ครับ
ใหญ่สำคัญล่ะแต่ว่ามันสั่น
วิธีการล้าง ซาวน้ำสะอาดออกนะครับ
กว่า
เอา
ต่อไปเรา
หน้า
อันนี้มาตักเอาดิ
ก็จะไปลวกน้ำอุ่นเพื่อให้ตัวมันแข็ง
อย่าไปดูจริง
แต่นั่งมานอนนะ
หมดแล้ว
บ่นี่แหม
นี่เราก็ส่วน
นี่ มุมโค้งมองโค้งแรกกันของผู้ใหญ่นุ่มครับ
โอ้ยขนาดนั้นนะ
ลูกต่ออ้วนเลยครับผม
โอ้ได้ยอดไปสูงมาใส่
แกงกระนอง
กันไปเอา
อีสาน
ฮะ
พริกกันพริกที่มึงตำ
อาหารอีสานบ้าน
อันมุนมาไหนปะ
เฮาจังซี่ล่ะ
อิหยัง
พริกกันที่มึงตำมันนะ
เบิดแล้วมันก็งุ่มใส่นั่นนี่
แม่นบ่
อาหารอีสาน
พี่หยอง
หากินยาก
ที่กันโคตรที่กันแจ้ง ที่แกง
รังมดแดง
ตั้งมา
มีรังต่อ
บ่พริกมึงตำ